โอ้โห โอ้ย สองได้ปะเนี่ย
แจ๋ว
นี่นะครับนาเอว่าประมาณไซส์ประมาณสักเท่าไหร่นะ
น่าจะมีโลครึ่งครับ
โล5นะฮะแต่ผมว่าน่าจะโล6โล7อ้าวกัดเลย อยู่ครับ นี่นะครับ ช่อนแม่น้ำแควตากแดดนะครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับวันนี้ ผมก็มาหมาย แควตากแดดอีกแล้วนะครับ ก็เป็นคนละจุดกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นมาทางเหนือหน่อยนะฮะ มี สมาชิกมาเพิ่มใหม่หนึ่งคนนะครับพี่เปิ้ลนะครับ นี่นะครับฝึกกบยางนะครับวันนี้ อ่ะแล้วก็ มากับนาเอนะครับวันนี้นาหลังไม่ได้มานะครับนาหลังติดธุระ นาดักก็ติดธุระนะครับ อาจารย์นิ่มไม่รู้ว่าจะตามมาหรือเปล่านะครับ มารับชมผลงานกันนะครับ วันนี้ผมก็ จะเล่นเดินหนอนเท็กซัสนะครับ เอ้านาเอได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับ ได้ยินเสียงเบรกลั่นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาแล้วนะครับนาเอ หูใหญ่ด้วย ปลาอะไร ไอช่อนนะโอ้ยโลกว่า โอ้ย โอ้ย
ตามตั้งนาน
สองได้ปะเนี่ย
มันตามอยู่พักนึงนะครับ
2 โลได้ปะเนี่ย
โลกว่า โลกว่าแน่นอน
หูย โอ้โหใหญ่มากนะ นี่ว่า
ตามอยู่พักหนึ่งครับ
ขอแน่นอน นี่นะครับนาเอว่าประมาณไซส์ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย
แจ๋ว น่าจะมีโลครึ่งครับ
โล5นะฮะแต่ผมว่าน่าจะโล6โล7 <laughs> สุดยอดนะครับ โอ้โห อ๋อนาเอ โดนไหม ตัวที่สองมาแล้วนะครับนาเอ หลุดนะครับหลุดตรงนี้เอง โอ้โหดูเม็ด อ้าวกัดเลย อยู่ครับ โอ้โหเหยื่อโรยกัดเลยนะฮะ <laughs> วันนี้ อย่าเพิ่งพูดครับให้ขึ้นฝั่งก่อน <laughs> ถึงจะตัวเล็กไม่แห้วแล้วนะครับวันนี้ ทำไมสายมันพันหรือยังไงเนี่ยตะกั่วไหมเงี้ย นี่นะครับ ช่อนแม่น้ำแควตากแดดนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์เหลนของ ปลานาเอนะฮะ <laughs> ของนาเอปู่ปลาช่อนนะครับ <laughs> โอเคครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ปิดทริปนะครับ อาจารย์เอ เอ้ยนาเอเนี่ย ได้2ตัวนะครับ วันนี้ เหยื่อ
ตัว
2ตัวนะครับ ดูปู่ปลาช่อนนะฮะกับหลาน ส่วนผมก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ได้หลาน <laughs> ส่วนพี่เปิ้ลกัด แต่ก็กัดอยู่นะครับ วันนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ